แต่คุณ ตัวคุณเองอาจจะไม่นานเท่าพี่เมย์ เพราะก่อนที่พี่เมย์จะเริ่มทำกัวซาน่าพี่เมย์เป็นคนไม่ได้ดูแลผิวหน้าเลยคุณดูผิวหน้าพี่เมย์นะ ไม่ได้ดูแลผิวหน้าเลยนะทุกคนนี่เรื่องจริง พี่เมย์เพิ่งจะมาดูแลผิวหน้าตอนที่กัวซาน่านี่เองนะทุกคน ดูแลผิวหน้ายังไงหนึ่งขัดผิวบ้างบางครั้งสองล้างหน้าให้สะอาดด้วยสบู่ตัวนี้สาม ใช้น้ำมันตัวนี้ทาและใช้หินตัวนี้ กัวซาสี่ทาครีมบำรุง ห้า ห้านะ ทาครีมเอ่อทาครีมทาฝ้าตอนกลางคืนหก ทาครีมบำรุงกลางวันทาครีมกันแดดตอนกลางวัน แค่นี้เลยพี่เมย์มีหกชิ้นจบ หกชิ้นนี้นะ จริงๆนะหกชิ้นนี้นะถือว่า basic มากเลยนะแล้วก็ประหยัดที่สุดเลยค่ะ ถือว่า basic สุดๆเลยแล้วก็ประหยัดที่สุดแล้ว ครีมมีแค่สามตัวก็คือครีมบำรุง นะคะแล้วก็มีครีมเอ่อทาฝ้าแล้วก็มีครีมบำรุงแล้วก็มีครีม กันแดดแค่นี้เลยค่ะทาแค่นี้เลยผิวหน้านะ นอกจากผิวหน้าจะใสแล้วผิวหน้าจะยังไม่เป็นนู่นเป็นนี่เป็นผดเป็นผื่นแล้วยังเรายังจะไม่ต้องไปเสี่ยงกับอาการแพ้ครีมเยอะแยะมากมายนะคะไม่รู้ว่าทาครีมต่อเมียครีมอะไรแล้วก็ไม่รู้แพ้ตัวไหนตัวไหนติดสารไม่รู้เรื่องเลยหน้าพังเสี่ยง เพราะฉะนั้นคัดเลือกครีมออกมาสามตัวแล้วใช้สามตัวนี้จบ สวัสดีค่ะพี่ต้าค่ะพี่ต้าจากเลดี้ตาต้าคนสวยมาแล้วนะจ๊ะ ยินดีต้อนรับพี่ต้าด้วยนะคะ ยินดีต้อนรับพี่ต้านะคะพี่ต้าเขาว่างๆนะคะว่างจากการนะคะคุยนะคะกับแฟนๆก็จะมาหาพี่เมย์บ้างนะคะพี่เมย์เข้าใจนะจ๊ะ <laughs> นานๆเจอกันใช่ไหมเออเจอกันตอนไหนก็ได้ขอให้พี่ต้าไม่ลืมกันพี่เมย์ก็กราบขอบพระคุณนะคะกราบขอบพระคุณนะคะที่นานๆยังมาเจอกันนะคะกราบขอบพระคุณนะคะทุกคนค่ะ ส่วนใครนะคะใครที่แบบโอ้ยฉันมีครีมที่ดีเลิศ perfect มากๆเลยค่ะพี่เมย์กัวซาน่าเสร็จทาได้เลยจ้ะทุกคนจ๋า กัวซาน่าเสร็จทาครีมอันอันแบบ แพงเท่าไหร่ก็ทาไปได้เลยค่ะอันนี้เนี่ยไม่มีข้อห้ามเลยนะสำหรับการกัวซาน่ากัวซาน่าเสร็จทาครีมบำรุงอะไรก็ได้กัวซาน่าเสร็จนะคะทานะคะทุกคนค่ะทาครีมกันแดดทาครีม night time ได้หมด ไม่ตีกัน พี่เมย์ก็ทาเหมือนกันนะ ทาเหมือนกันค่ะนะคะทุกคนไม่ตีกันค่ะทาไปเลยนะคะไม่ต้องกลัวเลยค่ะว่าเอ๊ะใช้ใช้น้ำมันตัวนี้แล้วจะทำอย่างอื่นมันจะเป็นอะไรไหมมันจะดีไหมมันจะได้ไหมได้ พี่เมย์ก็ใช้เหมือนกันนะคะ ทุกคนค่ะพี่เมย์ก็พูดตามที่พี่เมย์ใช้นั่นแหละนะคะ ก็พูดตามที่พี่เมย์ใช้นั่นแหละพี่เมย์ใช้ยังไงพี่เมย์ก็บอกคุณไปอย่างนั้นนะคะ แล้วคนที่ตั้งใจกัวซาน่านะคะ ทุกคนในระยะเวลาที่เอ่อเวลาผ่านไปเรื่อยๆ แต่หน้าเราก็จะดีขึ้นเรื่อยๆนะคะ หน้าริ้วรอยจะไม่เพิ่มขึ้นจากเดิมนะคะ ทุกคนและริ้วรอยจะค่อยๆตื้นขึ้นด้วยนะคะ แต่มันอยู่ที่หนึ่งเลยมีเหตุผล อยากลุย อยากสวยลุยเลยค่ะ อีกเดือนกว่าห้าหกขวบแล้วอิอิอย่าหยุดสวย เอ้ย แต่เห็นว่ามีคนทักว่าคุณอายุแค่แบบสักสี่สิบต้นๆหรือสามสิบห้าไม่ใช่หรือยังไงคะ คุณเลดี้ตาต้าค่ะ เห็นคราวที่แล้วบอกอย่างนี้ใช่ไหม <laughs> คนที่กัวซาน่านะทุกคน พี่เมย์จะบอกให้ คุณจะเหมือนกับคนที่ไปทำอะไรบางอย่างบนหน้าตลอดเวลา สวัสดีค่ะคุณรักค่ะยินดีต้อนรับค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ เหมือนกับเราไปทำอะไรบางอย่างบนหน้า มีคนทักนะทุกคน เขาไม่ได้ทักว่าเธอ เอ้ยทำไมหน้าเธอดีจัง ไม่ได้ทักแบบนั้น พี่ไปฉีดที่ไหนมาคะ แนะนำหน่อย พี่เนี่ยนะไปฉีด ไม่มีทาง พี่ไม่ฉีดค่ะ พี่กัวซาน่านะคะ จริง ไม่มีใครเชื่อค่ะ ต้องเปิดบัตรประชาชน นั่นไง นั่นไง คุณแอน หน้าใสสวยมาก หน้าหน้าหน้าใสมากเลยค่ะ ขอบคุณนะคะ ใครอยากหน้าใสแบบนี้นะคะ ทุกคน จัดชุดนี้ไปนะคะ หัวใจสำคัญเลยนะทุกคนนะ พี่เมย์เคยใช้ครีมสเปะสปะมาเยอะแยะมากมาย ทุกคนหน้าไม่ดีขึ้นเลย มันไม่ใช่แค่หน้าใสอย่างเดียวนะทุกคน หน้ายก